ครับ
มีคนถามครับอาจารย์ ภาคสองเปิดแล้ว กองทัพภาคที่หนึ่งว่าไง มันก็จะมีปัญหาหลายจุดเหมือนกันทางกองทัพเรือว่าไง จะเปิดพร้อมกันเลยได้ไหมครับอาจารย์
ควรจะเปิดพร้อมกันนะครับคือคือขณะนี้เข้าใจว่ากองบัญชาการของไทยเนี่ยเปิดวอลลุ่มแล้ว นะครับถ้าไม่เปิดวอลลุ่มก็จะรบ ในภาคสองนี่ลำบากก็หมายความว่าต้องรบ ทุกระบบไปพร้อมกันนะครับก็ต้องไปตรวจสอบว่าทางจันทบุรีตราดเขาขยับยังไงอันนี้ก็สำคัญนะครับแล้วก็ถ้าก็
สระแก้วปราจีนนี่
ใช่ครับสระแก้วปราจีนบุรี ด่านต่างๆที่จริงๆแล้วปริมาณ ของการผ่านเนี่ยมากที่สุดก็อยู่บริเวณนี้
ครับ
เป็นยังไงนะครับผู้บัญชาการ ภาคหนึ่ง ภาคสองใช่ไหมครับกับภาคสี่ภาคห้า ของเขาใช่ไหมครับคุยกันยังไง
คือเขาอยากให้แก้หนองจานกับหนองหญ้าแก้วไปเลยเที่ยวนี้ไหนๆเปิดแล้วก็จะได้จบเอาไปถึงหมุดเลยไม่ใช่ไม่ใช่มาล้อมรั้วอยู่หลังหมุดอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับแล้วก็ดูแนวโน้มก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับในรูปแบบที่สองของสงครามเนี่ยก็จะปะทะกันบริเวณที่ล่อแหลมที่สุดบริเวณที่มีส่วนได้ส่วนเสียมากที่สุดบริเวณที่มีการอ้างกรรมสิทธิ์ถ้าชัดเจนโดยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็จะเข้าไปยึดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้ากัมพูชามองแล้วว่าหนองจานหนองหญ้าแก้วมันไม่คุ้มค่าเขาก็จะถอน ในช่วงนี้ นะครับอย่างบริเวณหนองหญ้าแก้วเนี่ยดูจะชัดเจนพอสมควร เขาคงไม่ทุ่มกำลังเขาอาจจะไปทุ่มกำลังบริเวณอื่นอย่างเช่นคราวที่แล้วเขาไปทุ่มกำลังที่ปราสาทตาควายเพราะเขาคิดว่าเราให้ความสำคัญน้อยกว่าที่อื่น ตอนนี้ก็มีเรื่องตลอดแนวเจ็ดจังหวัดเนี่ยนะครับมีตั้งแต่พระวิหาร ไล่มาเรื่อยๆนะครับก็ต้องดูอันนี้ความเป็นจริงในพื้นที่เนี่ยมันจะแตกต่างกับที่เราพูดในห้อง นะครับแต่ทหารต้องดูว่าตรงไหนที่กัมพูชาเขาตัดสินใจไม่ทุ่ม แล้วก็เราได้เปรียบเราก็ต้องยึดแล้วตรงไหนที่เราคิดว่าสำคัญสำหรับเราแล้วกัมพูชาสู้เราก็ต้องสู้ นะครับแล้วตรงไหนที่กัมพูชายึดไว้แต่ไม่สำคัญสำหรับเราเราอาจจะต้องผ่อนกำลังตรงนั้นคือเราจะไม่ได้ทั้งหมดตลอดเจ็ดจังหวัด
รอบ รอบที่แล้วเนี่ยกัมพูชาไม่เปิดในโซนของกองทัพภาคที่หนึ่งของไทย
ใช่ครับใช่ครับ
เนื่องจากว่ามีเหตุผลทำนองว่าเดี๋ยวพอเปิดมาปุ๊บเดี๋ยวกลัวทหารไทยที่เอารถถังจ่ออยู่ตรงบ่อนปอยเปตเนี่ยกลัวยิงบ่อนกลัวยิงบ่อนไว้อย่างนั้น
ครับ
นะฮะ แต่คนนี้เนี่ยก็คราวที่แล้วก็ไม่อพยพคนที่สระแก้วแต่คนนี้อพยพคนสระแก้วบอกอะไรไหมฮะอาจารย์
ครับ ก็ก็บอกว่ามันยกระดับไปแล้วนะครับแล้วก็ทางเราตัดสินใจ โดยเฉพาะทางทหารเนี่ยค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าถ้าไม่ พยายามแก้ปัญหาในครั้งนี้ไม่พยายามจัดระเบียบในครั้งนี้ต่อไปจะยิ่งยาก แล้วก็มันผ่านมานานหลายปีมากที่มันคาราคาซังมันไม่ใช่เฉพาะปีนี้ปีที่แล้วนะครับ
นานแล้ว
มันผ่านมานับสิบปีที่เราได้อารมณ์อร่วยเราได้ถ้อยทีถ้อยอาศัยแต่ว่าความสัมพันธ์เจ็ดสิบห้าปีทั้งหมดในเดี๋ยวนี้ผมคิดว่ามันมันยุติลงแล้ว แล้วมันต้องต้องเริ่มใหม่หมดตั้งแต่ณวันนี้ที่เราทำ สงครามในรูปแบบที่สองให้มันเบ็ดเสร็จโดยเฉพาะทำแนวชายแดนถึงจะไม่เบ็ดเสร็จลึกเข้าไปถึงจะไม่เบ็ดเสร็จในทางการเมืองนะครับแต่ถ้าแนวชายแดนเป็นแบบนี้อีกผมคิดว่ารัฐบาลอะไรก็แล้วแต่จะ มีปัญหาเยอะ ทั้งรัฐบาลปัจจุบันรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งในอนาคตครับ
ทัพภาคที่หนึ่งทัพภาคที่หนึ่งถูกวิพากษ์วิจารณ์มากในรอบที่แล้วว่าไม่ได้มีอะไรมีผลประโยชน์มีอะไรอย่างเงี้ยถูกวิจารณ์จนถึงทุกวันนี้อันนี้จะถือโอกาสแก้ตัวได้ด้วยไหมครับ
แก้มือนะครับผมคิดว่าโดยเฉพาะในความ เข้าใจของประชาชนในความเป็นจริงกองทัพภาคที่หนึ่งก็อาจจะบอกว่ามันซับซ้อนมากมูลค่ามันสูงมาก นะครับแล้วมันก็กระทบ รุนแรงมากต่อความสัมพันธ์แต่ ถึงจุดเนี้ยมันไม่ค่อยมีเหตุผล นะครับที่จะคงความสัมพันธ์แบบเดิม มากเท่าไหร่แล้วนะครับอันนี้ทั้งนี้รวมทั้งเรื่องของ การลงประชามติ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม สี่สิบสี่ ซึ่งมีผลกระทบแน่จากการปะทะครั้งนี้ จะกระทบมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะเพราะฉะนั้นกองทัพภาคที่หนึ่งกองทัพภาคที่สองจะตัดสินใจ นะครับเข้าสู่สมรภูมิในลักษณะที่เข้มแข็งและเข้มข้น และเป็นไปได้ว่าถ้าทำอย่างนั้นกัมพูชาจะถอยร่นเลย
มันรวมถึงประเด็นที่อาจารย์พูดถึงเมื่อตะกี้นี้บอกว่าไอ้เรื่องปราบสแกมอะไรต่างๆเนี่ย มันรวมอยู่ในปอยเปต
ครับ
ทีนี้ก็คือปอยเปตเนี่ยคือกล่องดวงใจมีหลายคนอธิบายว่ามันคือกล่องดวงใจอย่างนี้ถ้าจัดการกับปอยเปตถล่มปอยเปตได้มันคือถล่มกล่องดวงใจของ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 ผู้นำฝั่งโน้นด้วยเนี่ยฮะ
ครับ อาจจะเป็นกล่องดวงใจอาจจะเป็นศูนย์บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการ นะครับอาจจะเป็น ศูนย์กลางของการจ่ายท่อน้ำเลี้ยง นะครับอันนี้ต้องต้องไปดูเหมือนกับทางชายแดนพม่ามันก็จะมีศูนย์กลางแบบนี้ในการข้ามแดนในการจ่ายส่วยนะครับในการปฏิบัติการต่างๆ
ครับ
นะครับ ในการเปิดช่องทางพิเศษเพราะฉะนั้นถ้าเราไปจี้จุดพวกนี้ได้เนี่ยโอกาสที่เราจะควบคุมทิศทางของการเจรจาในอนาคตมันจะสูงมากนะครับเพราะว่าสงครามเบ็ดเสร็จสมัยใหม่เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเรื่องการส่งกำลังบำรุงเรื่องการส่งคนเรื่องการค้ามนุษย์เพิ่มเติมไปจากเรื่องนานาชาติเรื่องมหาอำนาจนะครับแล้วก็เรื่องระหว่างประเทศมันผสมกันเข้าไปแล้วกัมพูชาเข้าใจประเด็นพวกนี้ดี
อืม
นะครับแล้วคราวนี้กัมพูชาก็เห็นชัดว่าเรากำลังลุกในเวทีระหว่างประเทศเวทีทุ่นระเบิด เขาก็เลยมาเปิดศึกตรงนี้ด้วย
อืม
อันนี้อย่าประมาทแล้วผมคิดว่าหลายคนไม่ได้เชื่อมโยงกันแต่มันเชื่อมโยงกันหมดเพราะเขาเห็นว่าเขาเริ่ม เริ่มพ่ายแพ้เริ่มพลั้งพลาดในเวทีเพราะว่าเราเปิดคลิปชัดเจนว่ามีทุ่นระเบิด นะครับแล้วเขาก็โต้ตอบพยายามคัดค้านไม่ให้เราเปิดคลิปอันนั้นที่เวทีทุ่นระเบิด พอเขาเห็นตรงนั้นปุ๊บผมคิดว่าเขาก็ชัดเจนว่าเขาต้องเปิดศึกในแนวรบอื่น
อืม
ตอนนี้เรื่องทุ่นระเบิดนั้นกลายเป็นเรื่องรองลงไปแล้ว จริงๆเราต้องใช้เวทีตรงนั้นแหละครับดันไปข้างหน้าว่า จากทุ่นระเบิดเนี่ยมันจะมาสู่วันนี้มันจะมาสู่การที่กัมพูชาสังหารฐานไทยอีกแล้วเราต้องป้องกันตัวเองแล้วก็ปฏิบัติการไป นะครับให้สุดพื้นที่ที่เราทำได้นะครับแล้วก็กลับไปคุยที่สหประชาชาติเลยปิดล้อมกัมพูชาตัดวงจรของการรับจ้างนะครับรบในบางรูปแบบท่อน้ำเลี้ยงในบางรูปแบบส่งกำลังบำรุงในบางรูปแบบนะครับแล้วก็ปิดหลังบ้านกัมพูชาซึ่งขณะนี้ปิดได้ไม่หมดไม่เหมือนปีห้าสี่เราปิดได้เกือบหมด
อืมครับ
นะครับแล้วก็ที่ปิดไม่ได้ ไม่ใช่ส่วนหนึ่งเป็นเรื่องเพื่อนบ้านเป็นเรื่องคนของเราเอง ที่ไปช่วยเขาเปิด
ซึ่งในเวลานี้ก็คิดว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องบี้เข้าไปที่จุดคีมึงที่กล่องดวงใจตรงปอยเปตสักทีหนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ท่อน้ำเลี้ยงเนี่ยมา ในจุดนั้นด้วยมาชายแดนด้วยแล้วมาทางเรือด้วย น้ำมันเนี่ยมาทางเรือ นะครับ
ครับ
ต้องตัดบริเวณนั้นกองทัพเรือก็ต้องปิดไม่ให้น้ำมันที่ลำเลียงไปจากประเทศ สองสาม ประเทศในเอเชียเนี่ยตะวันออกเฉียงใต้เข้าไปในช่วงนี้ ห้าถึงเจ็ด วันนี้จะต้องหยุดเรือพวกนี้ไม่ให้เข้า
อ๋อครับ
นะครับถ้าไม่ทำ เขาก็ยังมีน้ำมันในการรบกับเรา
อืม
นะครับเรื่องเหล่านี้ มันต้องตัดสินใจอย่างจริงจังครับแต่ว่าทั้งหมดเหล่านี้ไม่ใช่กระหายสงครามไม่ไม่ใช่จะทำให้พลเรือนเสียชีวิตนะครับจะต้องดูแลแต่ว่าการส่งบำรุงทางเรือ นะครับทางบกนะครับเรื่องเงินเรื่องอุปกรณ์ต่างๆเรื่องโดรนต้องตัดออกให้หมดเหลือควบคุมให้ได้ครับ
ครับอาจารย์ฮะเดี๋ยวเราพักสักครู่ฮะเดี๋ยวช่วงหน้าจะถามอาจารย์มันถึงเวลาไหมพี่หมูเราก็พูดกันหลายหนนะว่าทำไมเราไม่ตัดสัมพันธ์ปิดน่านน้ำแล้วก็เรียกทูตกลับไล่ทูตไปเพราะรบกันขนาดนี้แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาติดตามฮะ อาจารย์ครับถึงเวลาหรือยังครับที่เราต้องตัดสัมพันธ์กับทางกัมพูชาปิดน่านน้ำบล็อกทุกอย่างเพราะทุกวันนี้เราปิดทางบกแต่สินค้าก็ดียุทธภัณฑ์น้ำมันต่างๆที่เอามาใช้ในการรบหรือเป็นทุนรอนเนี่ยยังไปทางทะเลอยู่
ครับครับจริงๆเราเคยตัดความสัมพันธ์มาสองครั้งนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นผลดีเท่าไหร่แต่ถ้าจำเป็นอาจจะต้องทำอีกนะครับอาจจะทำในระยะสั้นๆสองครั้งนั้นก็ประมาณปีสองปีนะครับแต่จะกระทบเยอะ แต่ถ้าไม่ปัดถ้าไม่ตัดความสัมพันธ์ก็มีทางเลือกนะครับว่าเราก็ปฏิบัติการตามที่เราเห็นสมควร ให้คนไทยปลอดภัยปิดด่าน นะครับคุ้มครอง การเดินเรือให้ปลอดภัยต่อการส่งกำลังบำรุงไม่ให้มีการส่งน้ำมันส่งท่อน้ำเลี้ยงก็ทำได้โดยที่ไม่ต้องประกาศว่าเราอยู่ในสภาวะสงครามเพราะมันจะมีผลทางกฎหมายมันจะมีผลในเรื่องเชิงการประกันมันมีผลหลายอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเป็นการตัดสินใจของรัฐบาลนะครับแต่ผลการปฏิบัติเนี่ยจะต้องคล้ายๆกับ โดดเดี่ยวกัมพูชาลดระดับความสัมพันธ์ลงให้ได้มากที่สุดเหลือแต่ความสัมพันธ์ที่จำเป็นจริงๆเรื่องมนุษยธรรมนะครับแล้วก็เรื่องอื่นๆนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นเป็นเป็นเรื่องของการตัดสินใจ นะครับพอตัดความสัมพันธ์แล้วเนี่ยสถานการณ์มันก็จะร้อนแรงขึ้นเราต้องเตรียมรับให้ดีที่สหประชาชาติที่นานาชาติ วันนี้นักกีฬา นะครับ ซีเกมของกัมพูชาก็น่าจะถึงไทยแล้วมั้งครับ
ถึงแล้วครับ
เพราะฉะนั้นพอตัดความสัมพันธ์คนเหล่านี้จะต้องอธิบายให้เขาฟังเหมือนกันว่ามันจะเดินต่อยังไง
อืม
นะครับวีซ่าเขาจะได้รับการคุ้มครองเป็นพิเศษยกเว้นไว้หรือไม่มันก็จะมีเรื่องที่ต้องทำเยอะ แต่ถ้าไม่ตัดเราไป ควบคุมทางการรบไม่ได้เนี่ยก็ต้องตัด แต่ถ้าเราคิดว่าเราควบคุมได้ ควบคุมสมรภูมิได้ควบคุมท่อน้ำเลี้ยงได้ควบคุมสินค้าเข้าออกได้ก็ไม่ต้องตัดแต่จริงๆสภาวะสงครามนะควรจะต้องประกาศให้ชัดเจนกว่านี้ ไม่เป็นทางการก็ได้เพื่อให้ทุกฝ่ายเนี่ยเข้าใจตรงกันว่าขณะนี้เราไม่สามารถดำเนินการตามปกติ
ถึงจุดไหนครับอาจารย์ที่จะต้องใช้รัฐสภาประกาศหรือรัฐบาลประกาศสงครามกับกัมพูชาจุดไหนฮะจะไปถึงจุดนั้น
คือก็ถ้าเป็นการรบขนาดใหญ่ข้ามพรมแดนถ้ากัมพูชาส่งกองกำลังขนาดใหญ่ข้ามพรมแดนเข้ามานะครับอันนี้ผมคิดว่าเราไม่มีทางเลี่ยง นะครับอาจจะต้องมีการระดม กองหนุนต่างๆแต่ว่าเรายังคิดว่าไม่น่าจะถึงจุดนั้น เพราะฉะนั้นถ้าไม่ถึงจุดนั้นเป็นการรบตามแนวชายแดนเนี่ย การไม่ประกาศก็ถือว่าเป็นการยอมรับกันได้แต่รัฐสภาควรจะรับทราบมากกว่านี้ ควรจะมีการตรวจสอบควรมีการ ช่วยในการที่จะชี้แจงนะครับมันทำได้อีกหลายอย่างคือ องคาพยพของสงครามเนี่ยถ้าทุกส่วนไม่เข้ามาเป็น หนึ่งเดียวไม่ร่วมมือร่วมใจกันกัมพูชาก็ยังเห็นว่าเรามีจุดอ่อน
อืม
นะครับไม่ได้เป็นในทิศทางเดียวกันในเรื่องการสื่อสารในเรื่องการสนับสนุนในเรื่องการตัดสินใจในทุกมิติเขาก็ยังใช้ช่องว่างได้เมื่อเช้าเขาก็ยังพูดอยู่ว่ามีสื่อบางสื่อเขาระบุสื่อด้วยซ้ำ ว่ารายงานไม่ตรงกับข้อเท็จจริงก็แสดงว่าเขาเขาเห็นว่าเราย้อนแย้งกันอยู่พอสมควร นะครับอันนี้มันทำให้ เราอาจจะต้องใช้เวลามาก ที่จะลดสภาพความเป็นภัยคุกคามของเขาอย่างที่กองทัพตั้งใจ